สวัสดีค่ะ นุชนะคะ ตอนนี้นุชนั่งรออยู่ที่ล็อบบี้สวยๆ ของคอนโดแห่งหนึ่ง The Bangkok Thonglor ค่ะ ที่นี่นะคะเป็น flagship ของโครงการ Land and House เลยค่ะ วันนี้นุชมีห้องสวยๆหนึ่งห้องจะนำเสนอ เดี๋ยวตามไปดูนะคะ ตอนนี้นุชขึ้นมาที่ชั้น 10 แล้วนะคะ เดี๋ยวนุชจะพาไปดูห้องที่นุชอยากจะนำเสนอมาก ห้องนี้เลยค่ะ เวลาเราจะเข้าห้องนะคะ เราก็เพียงแต่ใช้ Smart Key Card แตะเข้าไปนะคะ นี่ ว้าว
Wow.
เมื่อเข้ามาในห้องนะคะ โอ้โห ขนาดใหญ่เลยค่ะ ขนาด 85 ตารางเมตร นุชสะดุดตามากเลยตรงกล่อง mailbox เนี่ยค่ะ เนี่ย เอ๊ะแล้วกล่องข้างล่างนี่เขามีไว้ทำไมเนาะ อ๋อ เป็น Air Post ค่ะ ทาง Land and House นี่เก็บรายละเอียดได้ดีมากนะคะ ในกรณีที่เราเนี่ยไม่อยู่บ้านนานๆ ไปต่างประเทศ เราไม่อยากให้ห้องมีกลิ่นอับใช่ไหมคะ เราก็เปิด Air Post ได้เลย นี่ เมื่อเข้ามาในห้องนะคะ ด้านขวามือของเราจะดีไซน์เป็นตู้เก็บรองเท้าค่ะ แล้วก็ตู้เก็บเครื่องไม้เครื่องมือในการทำความสะอาดบ้าน จะอยู่ตู้นี้ดูสะอาดเรียบร้อย ส่วนด้านซ้ายมือนี้เราก็จะดีไซน์เป็นเครื่องซักผ้าค่ะ เก็บเครื่องซักผ้าในตู้เลยนะคะ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของซักผ้า เดินเข้ามาเชื่อมต่อจุดเด่นของคอนโดห้องนี้คือครัวค่ะ จะเป็นกระจกยาวต่อเนื่องนะคะ
Wow.
เป็นเนื้อเดียวกันทั้งชิ้นเลย เขาแต่งโทนสีได้เยี่ยมมากนะคะ ใช้โทนสีขาวตัดกับสีดำทำให้ห้องครัวนี้ดูพรีเมียมมากเลยค่ะ นี่พวกอุปกรณ์ต่างๆ ก็ใช้ของมีคุณภาพนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นของ Copper Bush ค่ะ นี่เป็นเตาไฟฟ้าแล้วก็เตาอบไฟฟ้าค่ะ ตามด้วยตู้เย็นขนาดใหญ่เหมาะกับห้องครัวห้องนี้ top ของหินที่แต่งห้องครัวนี้เป็น Dekton Quartz นะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ โซนต่อไปที่นุชอยากจะนำเสนอก็คือโซนห้องนั่งเล่นค่ะ เจ้าของเขาทำผนัง built-in เอาไว้ พร้อมติดทีวีนะคะ ดูเป็นเนื้อเดียวกันเลย ที่สำคัญตรงนี้จะมี control box ค่ะ เก็บพวกสายไฟปลั๊กไฟทำให้ห้องนี้เป็นระเบียบ และยังมีเตาผิงไฟฟ้าเก๋ๆ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโซฟาหรู โซฟานี้ของยี่ห้อชนินนะคะ มูลค่า 300,000 บาทค่ะ โห ทั้ง comfortable แล้วก็ relax ดีค่ะ จากห้องนั่งเล่นนะคะ เราก็เดินเชื่อมต่อมาโซนรับประทานอาหาร จุดเด่นเลยค่ะ นี่เป็นผนังหินแท้นะคะเนี่ย แล้วก็มีโต๊ะอาหารย่อมๆ ขนาด 4 ที่นั่งเอาไว้ให้ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนี่ยเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เจ้าของให้เป็นพิเศษ ตกแต่งห้องอื่นในคอนโดนี้ไม่มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะโซฟาของชนิน หรือผนังหินแท้ชิ้นนี้มูลค่า 200,000 บาทค่ะ ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะคะ นุชจะพาไปดูห้องหลักของที่นี่คือ Master Bedroom ค่ะ ตามเข้ามาค่ะ ว้าว เป็นห้องนอนขนาดใหญ่เลยนะคะเนี่ย จะหันหน้าวิวตรงนี้ไปทางทิศใต้ ซึ่งจะไม่รบกวนตอนเช้านะคะว่าจะแสงแดดมาแยงตา เตียงก็เป็นขนาด king size ค่ะ จุดเด่นของห้องนี้ที่ตกแต่งคือนี่ ผนังหัวเตียงนะคะ จะใช้ผ้าไหมแท้ของจิมทอมสันค่ะว้ายสวยหรูมากเลยค่ะ เชื่อมต่อตรงนี้ก็เป็นส่วนของห้องแต่งตัวนะคะ มีตู้สำหรับเก็บพวกอุปกรณ์ส่วนตัว และก็ต่อเนื่องมาจนถึงห้องน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ ห้องน้ำนี้เราแต่งด้วยโทนสีขาวดำสไตล์ของคอนโดนี้นะคะ ผนังตรงนี้ก็เป็นหินอ่อนสีดำ โอ้ อ่างแช่น้ำเก๋มากค่ะ เป็นยี่ห้อคลาสนะคะ แล้วก็มีโลโก้ The Bangkok เนี่ยอ่างแช่น้ำเนี่ยเป็น handmade นะคะทำสำหรับโครงการนี้โดยเฉพาะ แล้วต่อเนื่องด้วยผนังสีดำหินอ่อนสีดำสวยมากค่ะ เนี่ยดูหรู เราเข้ามาดูตรงโซน shower กันค่ะ โซน shower ก็จะมีทั้ง rain shower แล้วก็ hand shower นะคะนุชว่าทาง Land and House เนี่ยใส่ใจในรายละเอียดมากเลยค่ะ ผนังตรงนี้สีขาวเนี่ยจะเงา ในขณะที่พื้นที่เหยียบเป็นสีขาวเหมือนกัน แต่จะมีความรู้สึกด้านกว่าทำให้ห้องน้ำเนี่ยไม่ลื่น ต่อเนื่องออกมานะคะ อันนี้ก็เป็นโซนสุขภัณฑ์แบบ auto ค่ะ เจ้าของห้องแต่งได้ดีมากนะคะ จะเห็นว่ากระจกที่เป็นกระจกธรรมดาแต่มีลายผ้าอยู่ข้างในเนี่ยเขาเรียกกระจกลายผ้า โอ้โหทำไว้หมดทุกบานเลยค่ะทำให้ดูไม่โปร่งเกินไปหรือไม่ทึบเกินไป จาก Master Bedroom นะคะ เรามาดูอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ขนาดเล็กลงมาหน่อยนึง ว้าว ห้องนี้ก็พร้อมอยู่เลยนะคะ มีเตียง ตู้ โต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็โต๊ะตู้เก็บของพร้อมสรรพเลยค่ะ เก็บกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ ห้องนี้ ห้องนี้นะคะเราจะใช้ห้องน้ำด้านนอกที่เป็นห้องน้ำกลางนะคะตามมาดูเลยค่ะ ซึ่งห้องน้ำกลางนี้ก็จะมีส่วนของ shower แล้วก็ สุขภัณฑ์พร้อมนะคะ ก็เป็นห้องน้ำสำหรับแขกไปใครมา แล้วก็เป็นสำหรับห้องนอนที่2ใช้ได้ค่ะ ชั้นแรกที่นุชจะพาชมนะคะก็คือชั้น 28 มาดูเล้าสวยๆของที่นี่กันค่ะโอ้โถงจังเลย วิวชั้น 28 ด้วย ห้องนี้เราก็เอาไว้สำหรับเป็นห้องทำงานหรือนัดเพื่อนมา meeting มาคุยส่วนตัวที่นี่ หรือจะอ่านหนังสือนั่งเล่นสบายๆเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ชมวิวเมือง
Wow.
มองเห็นรถไฟฟ้าสถานีทองหล่อเลยค่ะถึงว่าทำไมเดอะแบงคอกถึงทำเลดี ออกจากเลาส์นะคะ ห้องตรงข้ามก็จะเป็นห้องฟิตเนสค่ะ อุปกรณ์ครบเลยค่ะ ทั้งเงียบทั้งส่วนตัวมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ให้มานี่ก็ทันสมัยสุดๆเลย ค่ะ อย่างที่นุชบอกอะค่ะ ชั้น 28 นี่จะเป็น Facility ทั้งชั้น ด้านอีกด้านหนึ่งนะคะที่ออกมาจะเป็น Outdoor Garden ค่ะ ชมวิวกรุงเทพยามเย็น ชั้นต่อไปนะคะ นุชจะพามาชั้น 29 ค่ะ ชั้นนี้จะเด่นมากตรงไหนคะ นี่ มีออนเซ็นค่ะ แยกชาย แยกหญิงนะคะ ที่นี่ออนเซ็นเนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิน้ำได้ด้วย แล้วก็มีความเป็นส่วนตัว เราสามารถเข้าไปจองในแอปนะคะ เมื่อเราจองเสร็จเราก็จะมาใช้คนเดียว คนต่อไปก็จะต้องจองเวลาถัดไป เดี๋ยวนุชจะพาเข้าไปดูค่ะ โอ้โห เหนื่อยจากการทำงานมา เรามาออนเซ็นที่คอนโดนี่สบายจังเลย อยากดูบ่อออนเซ็น ว้าว เหมือนของญี่ปุ่นเลยค่ะ โอ้ ขนาดออนเซ็นเราก็ชมวิว ในเมืองได้เลยนะคะเนี่ย มีแยกสัดส่วนนะคะ ให้ล้างเนื้อล้างตัวก่อนนะคะ แล้วก็ลงไปแช่ อีกนะคะ จะพาไปดูออนเซ็นห้องของผู้ชายค่ะ ตกแต่งแนวไม้นะคะ แล้วก็สีขาว มีโซนคล้ายๆของทางผู้หญิงค่ะ นี่ห้องล็อกเกอร์ ห้องแต่งตัว แล้วก็มีหินโรยแบบแนวของญี่ปุ่นเลยค่ะ ล้างเนื้อล้างตัวนะคะที่โซนบริเวณนี้ก่อน แล้วก็ไปแช่ออนเซ็นขนาดใหญ่ โอ้โห เป็นโซนหัวมุมด้วยค่ะ สามารถมองวิวได้รอบด้านเลย ว้าว นวดเนื้อนวดตัวได้ด้วย โอ้โห ทำงานมาเหนื่อยๆนี่ได้แบบนี้นี่สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห กำลังเพลินกับวิวในเมืองเลยนะคะ นุชชอบตึกนี้จังเลย ไม่มีตึกสูงมาบังสายตา นุชสามารถมองเห็นสถานีรถไฟฟ้าทองหล่อนะคะ ที่เราสามารถเดินไปขึ้นได้ ห่างแค่ 300 เมตร เดินแค่ 2-3 นาทีก็ถึงค่ะ โอ้โห ใครอยากได้คอนโดใจกลางเมืองอยู่ทองหล่อซอย 1 นะคะ ที่นี่เลยค่ะ ห้องที่นุชนำเสนอนี้มีขนาด 85 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ที่สำคัญนะคะ ต่างจากห้องอื่นในคอนโดนี้คือเจ้าของตกแต่งห้องไปถึง 3 ล้านบาท เก็บกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ สนใจติดต่อนุชได้นะคะ 094-492-4228 โทรมาเลยค่ะ